เชิญ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อแม่ไอ้น้องสุขุสุคนครับผม
ครับ
อันนี้ก็ผมปฏิวัตินะครับ ปฏิวัติโคกหนองนาโมเดลนะครับอันนี้เป็น สืบสานศาสตร์พระราชาปฏิวัติโคกหนองนาโมเดลนะครับผม ครับ
ครับ วันนี้ ได้มีโอกาสดีได้มาสัมภาษณ์คุณปฏิวัตินะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ สืบสาน ศาสตร์พระราชา ปฏิวัติโคกหนองนาโมเดล ขอเรียนถามว่า สวนแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่ไหนอย่างไรของประเทศไทยครับ
ครับผม สวน ปฏิวัติโคกหนองนาโมเดลก็ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลกุดดินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
ครับมีพื้นที่ประมาณกี่ไร่ครับ
ฮะ พื้นที่ จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ8ไร่ครึ่งนะฮะ ครับ
ครับ
โดยประมาณนะฮะ
ครับคุณปฏิวัติมีจุดมุ่งหมายอย่างไร ถึงได้มาทำโคกหนองนาโมเดลขึ้นมาครับ
เรื่องนี้นี่มันลึกอยู่ที่ใจก็คือ เว้าภาษาอีสานสู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะ
ได้ครับ
ก็เรื่องนี้ก็คือ เป็นศาสตร์ของพระราชาไป ฮู้เรื่องเล่าของพ่อหลวงนะครับ ที่จะมาจัดการเรื่องน้ำ ก็เลยมาทำ ที่มาของชื่อนะครับสืบสานศาสตร์พระราชาปฏิวัติโคกหนองนาโมเดลตรงนี้ก็คือมาจัดการเรื่องน้ำเพราะว่าที่ดินแปลงนี้นี่มันเป็นแปลงที่ ทำนาปีก็ไม่ได้ผล <laughs> ทำนาปังนี่ยิ่งไม่ได้
อืม
ผมเลยมาจัดการเฉพาะเรื่องน้ำ
ครับ
เรื่องน้ำเพื่อให้มีน้ำ เพราะในหลวงเพิ่นบอกไว้ว่าเนี่ย ถ้าเราจัดการเรื่องน้ำเสร็จ
ครับ
เดี๋ยวเรื่องอื่นๆมันก็ตามมาผมเลยจัดการเรื่องน้ำให้ได้นะฮะซึ่งอย่างที่เห็นตอนนี้นี่ น้ำเนี่ยเป็นที่น่าพอใจเมื่อมีน้ำก็เหมือนมีชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นได้ครับ
ครับ
ฮะเลยเป็นที่มาตรงนี้ฮะ
ครับ แล้วขั้นตอนของการดำเนินงานนี่เป็นยังไงบ้างครับก่อนและหลังที่ทำ ที่แห่งนี้ครับ
เรื่องที่เรา จะทำเรื่องนี้ก็ต้องวางแผนไปศึกษาดูงานก็คือดูที่ไหน งานเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราต้องไม่ต้อง จ่ายค่าเดินทางเพราะว่าตอนนี้ก็ศึกษาดูงานจาก ทฤษฎีต่างๆที่มีไว้เยอะแยะมากมายตาม YouTube Facebook หรือว่าพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เขามีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้นะครับแล้วก็ศึกษาแล้วก็สอบถามจากผู้รู้ พอเรารู้แล้วเราก็มาปรับใช้ในแปลงของเรานะโดยการวางแผนการขุดเพื่อให้ได้น้ำให้น้ำอยู่ฮะแล้วก็ ว่าเราจัดการการที่เราจะขุด ไปรูปแบบแบบไหนฮะ โดยต้องได้รับการวางแผนนิดนึงนะครับต้อง ให้มีความรู้เกี่ยวกับทางนี้ก่อนนิดนึงให้ไปศึกษาก่อนนะฮะถึงลงมือทำสำหรับคนที่จะลงมือใหม่นะครับ
เมื่อศึกษาแล้วคุณปฏิวัติได้มา ปรับที่แห่งนี้ในรูปทรงหรือว่าแปลนออกแบบแปลนยังไงบ้างครับ
สำหรับแปลนของผมก็คือ แปลนนี้นี่จะวางดักให้ได้น้ำให้อยู่กับเรามากที่สุดเพราะว่าที่แปลงนี้นี่มันไม่มีน้ำแล้วก็เก็บน้ำไม่อยู่เพราะว่า ข้างล่างเป็นหิน
เห็นลูกรัง
ลูกรังแล้วก็ทำการเกษตรเนี่ยค่อนข้างลำบากมากครับ
ครับ
เราถึงมาจัดการเรื่องน้ำก็วางแผนการขุดนี่เราก็ดูจากYouTube ดูจากอาจารย์ต่างๆที่เขาทำ
ครับ
แล้วเราก็มาปรับ มาออกแบบว่ามันเหมาะสมยังไงกับของเราครับ
ลงทุนไปทั้งหมดกี่ตังครับคุณปฏิวัติ
เพราะว่าอันนี้ผมวางแผนทั้งแปลงนะครับ ครั้งแรกเลย ก็คือเราไม่ได้ค่อยทำเป็นทีละเล็กทีละน้อยผมวางแผนเขียนแปลนออกมาครั้งแรกเลยจ่าย ค่อนข้างถือว่า ก็พอสมควร
อืม
ก็คือเรายกทุกตารางนิ้วเลยผมออกแบบให้ รถนะวิ่งรอบแปลงนาของเราได้เลย
ครับ
ฮะเพราะว่าน้ำจากแปลงอื่นไม่สามารถเข้ามาในแปลงเราเลย อันนี้น้ำทุกหยดก็จะอยู่ของเราน้ำในแปลงนาก็จะอยู่ที่นี่ไม่ให้น้ำจากทางอื่นไหลเข้ามาในแปลงเพราะว่า
อืม ครับ
ทางน้ำเข้ามาเราจะใช้เป็นถนน ใช้ พวกหินลูกรังที่ขุดออกจากพื้นที่ของเราขึ้นมาทำเป็นถนน
ครับ
พอทำเป็นถนนวิ่งรอบแล้วก็กันน้ำไม่ให้น้ำจากแปลงอื่นเข้าแปลงเราด้วยครับ
โอ้
ฮะ
ถ้างั้นสารพิษต่างๆก็ไม่มีโอกาสเข้าที่แปลงเราเลย
ถูกต้องครับถ้าน้ำที่จะเข้ามาก็ได้
อืม
ก็เข้ามาได้โดยการซึม
ครับ
ถ้าซึมผ่านก็มันก็จะกรองจาก พวกสารเคมีนะครับมันก็จะกรอง แล้วก็มาใช้ในแปลงนาเราแปลงนาเราเลยเป็นแปลงที่เราจะเน้นในการที่จะไม่ใช้พวกสารเคมีโดยเฉพาะยาฆ่าหญ้าเราไม่ใช้เลยครับ
ดีมากครับ
ครับ
ทีนี้คำว่าโคกคือส่วนไหนคำว่าหนองคือส่วนไหนคำว่านาคือส่วนไหนครับที่คุณปฏิวัติจัดการครับ
ฮะสำหรับโคกก็คือส่วนบนถึงจะมีน้อยแต่ว่าก็ ถ้า นะครับถ้าข้างบนนี้เราจะทำเป็นโคกนะครับ
ครับ
ทำเป็นโคกโคกนี่ก็ประกอบด้วยพวกไม้ พวกไม้ยืนต้นต่างๆนะครับพวก อันนี้ก็จะทำเป็นแปลง ผักหวาน
ครับ
ครับอันนี้กำลังเดินด้วยไม้พี่เลี้ยง ไม้พี่เลี้ยงก็จะมีพวก ตะขบ แค
ครับ
แล้วก็เริ่มวางเลยนะครับทั้งเพาะมาจากเม็ด
ครับ
ก็เริ่มวางเข้าไปแล้วตอนนี้เริ่มจะเห็นผลบ้างพอสมควร
อันนี้คือส่วนโคก
นะครับ ส่วนโคกนะฮะ
แปลว่าปลูกพืชหลากหลายชนิดหลากหลายพันธุ์
หลากหลายครับผม
พอบอกได้ไหมครับมีอะไรบ้างที่เป็นไม้ยืนต้นไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดิน มีไหมครับมีอะไรบ้างพันธุ์อะไรบ้างเชิญครับ
ครับผม ตัวหลักๆที่เป็นพวกไม้ พวกไม้ยืนต้นก็คือเป็นพวกไม้ป่านะครับผมชอบอันนี้โดยความชอบในส่วนตัวก็คือพวกไม้ยางไม้พะยูง
ครับ
ฮะตะเคียนฮะ
ครับ
แล้วก็มันปลามะฮอกกานี
โอ้โห
ฮะ
มีหลากหลายพันธุ์
ก็คือ ทุกอย่างที่เป็นไม้ป่าผมจะเอามาลง
ตอนนี้จำได้ไหมครับประมาณกี่พันต้นกี่ร้อยต้น
ตอนนี้ก็ รวมๆอยู่ประมาณพันนะครับ
โอ้โห
ประมาณพันต้น
เยอะนะ
พันกว่าต้นอยู่ประมาณนี้แล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ
ครับ
ถ้าโคกเราก็จะแบ่งให้อยู่ในโซน ส่วนที่เป็นโคก แล้ว โดยพื้นที่ของเรามันจำนวนจำกัดด้วยก็จะทำเป็นโคกในส่วนหนึ่ง
ครับ
พอมาส่วนกลางถ้ามาส่วนกลางตรงนี้ก็จะมีแปลงนาแปลงนาก็จะทำเป็นไร่ระดับนะ
ครับ
แล้วก็มีคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่แล้วก็ มีคันนาที่ใหญ่ครับ
ครับ
และอีกอันนึง
โคก หนองแล้วก็นา
ครับผม
นานี่ประมาณคิดคำนวณคร่าวๆประมาณกี่ไร่ครับนา
นาเนี่ย ที่เราทำนาอยู่ประมาณ3 ไร่
3 ไร่นี่พอกินไหมครับกับครอบครัวคุณปฏิวัติ
คิดว่าเหลือ
เหลือเลยครับ
เหลือเฟือครับเพราะว่าเรากินข้าวไม่
เยอะเท่าไหร่
ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเยอะครับท่าน
ครับ
ฮะส่วนมากก็กินพวกผลไม้ที่มาลงทั้งผลไม้ป่าผลไม้ที่เราคิดได้นะ
ครับ
คิดได้ก็มาลงเลย
ตอนนี้มีคนมากำลังมาศึกษาดูงานครับ
ฮะ
ครับ
<laughs> ครับผม
แล้วส่วนของหนองหนองล่ะครับหนอง
หนองเนี่ย แรกๆที่มาขุดนะครับจนพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือว่าพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ มาเห็น เขาก็คิดว่า <laughs> บ้าไปหรือเปล่าที่ทำ
ครับ
ตอนนี้นี่ที่เห็นเนี่ยเหมือนจะ มีสระน้ำอยู่ประมาณ7ลูกใหญ่ๆแต่หารู้ไหมว่าตรงที่
ครับ
สามหนองนะตรงนั้นคือเป็นแปลงนา
ครับ
แต่ว่าแปลงนาที่เราจะต้องทำให้มันได้ผลจริงๆก็คือจะต้องทำให้มันได้น้ำก็คือเราขุดลง
ครับ ตอนนี้น้ำทั้งปีไหมครับ
นะ น้ำนี่ตลอดปีเราสามารถทำเป็นนาปังได้เลยครับ ตอนนี้
ทำได้ทุกฤดูกาลสิครับนา
ทุกฤดูกาล
นา
ตอนนี้นาเนี่ยทำได้ถึง3ครั้งนะฮะต่อปี
โอ้
ครับ แล้วน้ำเนี่ยตลอดปีครับ
ตลอดปีเลย
ครับผม
จากที่ไม่มีน้ำค้างฝนตกก็ซึมฝนตกก็ซึม
ครับ
อืม ครับ
ถ้าฝนมาแรง
อนาคต ในความหวังของคุณปฏิวัติคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้นอีก3 ปี5 ปีข้างหน้าครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ สถานที่แห่งนี้นี่คือเป็นธนาคารของครอบครัวผม
อื
นะ
ม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาฝากไว้ตรงนี้นี่ตอนนี้ผมทำแค่ปีเดียวก็เห็นผลมากมายขนาดนี้
ครับ
ผมว่าอีก3ปี5ปี10ปีข้างหน้านี่ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะ ก่อเกิดอยู่ตรงนี้คำว่าบ่อึดบ่อยากจะอยู่ตรงนี้สิ่งที่ผมอยากเจอก็คืออยากเจอคำว่าบ่อึดบ่อยากครับ ครับผม สำหรับ แปลงนี้ที่เกิดขึ้นมาได้นะครับที่มาเป็น สืบสานศาสตร์พระราชาปฏิวัติโคก หนอง นาโมเดลได้มื้อนี้ก็ย้อน คำสอนของพ่อที่เพิ่นสอนไว้ อันนี้เพิ่นว่านี่ ใจประสงค์ส่งกางเกงกระสือนุ่งเขาว่าใจประสงค์ฝากฝ่าสินำเตือนทกเอาเขาว่า คันว่าใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันหอดแม่นสิอยู่ฝากฝ่าสินำเตือนทกเอาเพิ่นว่าพี่น้อง อีกอันบทหนึ่งนะเพิ่นว่าสิบเบี้ยอยู่ฝากน้ำอย่าได้เอาคะนึงหาสองสลึงมามือให้คอยกำเอาไว้ แนวว่าไทยไก่ผุ่นเจียงเล่งน้ำแก้วคา บ่คือใสติ่งหลิงไทยไก่น้ำแก้วขิง เพิ่นว่าอย่าไปโสดาดินน้ำง่าสร้างเพิ่น ให้คิดต่อเขาโลงโค้งคุ้ยเฒ่าแหงเฮา อย่าไปคิดต่อเขาหน้าเขาคนอื่น ให้คิดต่อหน้าขี่กระต่ายหน่อยหน้ามองแหงตน อย่าไปติดตามก้นน้ำข้นทองเยิง เขาสิตดใส่หน้าให้ดังเวอร์ปึงเหม็นพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ เฒ่าพ่อเพิ่นเคยสอนไว้เพิ่นบอกไว้ว่าก็คือสิบเบี้ยอยู่ฝากน้ำอย่าได้เอาคะนึงหาหันเพิ่นว่า ให้พึ่งใจในสิ่งที่เจ้าของมี ดีบ่ดีก็เป็นของเฮาเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้จักพัฒนาเอาก็คือจังว่า อย่าไปคิดต่อเขาหน้าเขาคนอื่นให้คิดต่อหน้าขี้กระต่ายน้อยดอกหน้ามองแห่งตนนั่นล่ะเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นนี่ สิ่งที่ดีไม่ดีอยู่ที่มือของเรานะครับมันอยู่ที่เรา นาที่ยังไม่มีน้ำเราก็สามารถทำให้เราพลิกพื้นให้มีน้ำมีความสมบูรณ์สมดุลขึ้นมาได้นะฮะนี่เลยเป็นที่มา แล้วก็เฮ็ดเป็นทำให้เกิด แรงบันดาลใจมีกำลังใจที่สิเฮ็ด พลิกพื้นแผ่นดินนี้ให้มันเกิดความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาได้นะครับ เท่าที่เฮ็ดมานี่ก็ ปีหนึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จพอสมควร เกินคาดที่ตั้งเป้าไว้นะครับ ฮะ เดี๋ยวนี้ก็ปูปลาหน้าน้ำก็เห็นหลายพอสมควรตั้งแต่ก่อนนี่ที่ เริ่มมาขุดตั้งแต่ที่แรกเพิ่นก็รู้ ไทบ้านเพิ่นก็เบิ่งว่ามาเฮ็ดหยังน้อมาขุดหยังน้อแต่ เขายังไม่รู้ว่าในสิ่งที่เราจะทำ ก็เหมือนกับคนที่ยังไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้ถ้ารู้แล้ว ก็จะทำในสิ่งที่เรารู้นะครับ
อยากจะให้กำลังใจผู้ที่จะมาในเส้นทางนี้อย่างไรครับคุณปฏิวัติครับ
ครับผมถ้าจะมาในเส้นทางนี้ต้องศึกษา ต้องให้เข้าใจ ครับถ้าไม่เข้าใจ ทำยังไงก็ทำไม่สำเร็จ คารว่าคนเราเนี่ยอยู่ที่ใจฮะ เพิ่นว่าใจเนี่ยมันสำคัญที่สุด ใจประสงค์ส่งกางเกงกับเสื้อนุ่งล่ะเพิ่นว่า นี่เขาเรียกว่าถ้าใจประสงค์แล้วเนี่ยเมืองแก้วกระดันฮอดแม่นสิอยู่ฟากฟ้ากระน้ำเทือนทกเอาบางคนแม้มีกำลังทรัพย์เยอะแยะมากมายเขาก็ไม่ทำหรอกครับ นะฮะเพราะว่าเขาไม่รู้ ก็ยังติดอยู่ตรงนั้นแหละว่าเศรษฐกิจพอเพียงคืออะไรศาสตร์พระราชาคืออะไรเมื่อก่อนครั้งที่พระองค์ท่านยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นะผมก็ยังไม่รู้
ครับ
ที่ท่าน ศึกษาแล้วก็ วิจัยมาตั้งหลายพันโครงการ
อืม
ผมก็ไม่รู้เพราะว่ายังไม่เปิดใจ
อืม
แต่ว่ามาวันนี้ ท่านจากไปผมเพิ่งมาเปิดใจเพิ่งมารู้สิ่งที่ผมทำแค่เรื่องน้ำเพราะว่าน้ำมันจะให้ชีวิตน้ำมันจะทำให้ดินดี น้ำมันจะปลูกต้นไม้ได้
อืม
นี่ผมทำได้แค่เรื่องน้ำเรื่องเดียวอย่างอื่นมันตามมาทั้งหมด
โอ้
ครับเมื่อก่อนนี่ที่แปลงนี้นี่ทำนาถามว่าทำได้ไหมทำได้แต่มันไม่ได้ข้าว
เออ
นะลงทุนหมื่นก็ได้คืนมาอยู่ประมาณ1,000 2,000ผมเคยมาทำแต่ว่ามาวันนี้นี่อาหารการกินมันเกิดขึ้นอุดมสมบูรณ์ทั้งหมดถ้าเรานับเป็นตัวเงินถ้าจะพูดถึงเงินเนี่ยมันเยอะแยะมากมายอยู่ตรงนี้เนี่ยมะพร้าวที่ผมลงไปเนี่ยอีก3 ปีถ้าออกผลผลิตเมื่อไหร่ตรงนั้นถ้าเราจะนับแค่เป็นเงินนะครับ
ครับ
อันนี้ยังไม่นับพวกกุ้งหอยปูปลาที่มันเกิดที่มันเติบโตขึ้นอยู่ตรงนี้
อืม
บางครั้งบางสิ่งบางอย่างเราแทบไม่ได้ให้อาหารเลยฮะมันก็โตขึ้นมันของมันเอง
ครับ
ครับ
ครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณปฏิวัตินะครับที่ให้ เวลากับ ช่องของเราได้มาสัมภาษณ์คิดว่าครั้งนี้คงเป็นแรงบันดาลใจสำคัญสำหรับคนที่มีความประสงค์และต้องการเดินบนเส้นทางเดียวกันกับคุณปฏิวัติขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับครับ
โอเค